ก็ยังคงคอนเซปต์หาห้องเป็นชาติอยู่ดี แล้วที่ได้มีการ พิสูจน์แล้วนะครับว่า เกมเนี้ย ผมฝึกมาเป็นร้อยรอบ ยังไงผมก็ต้องเก่งขึ้นแน่นอน นะครับ มันไม่มีทางเลยที่แบบว่า คนเราฝึกมาแล้วจะ อ่อนตลอดไปนะครับ ไม่มี ถ้าสมมุติผมพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ ตัดเอาช่วงนี้ออกไปมันจะทำไงวะ แล้วผมพูดเพื่ออะไร นี่ ฟ็อกซี่ ว่าไงครับ เฮ้ย ทำไมเสียงฟ็อกซี่เหมือนไก่จังเลย ฟ็อกซี่ ก็สงสัยมานานแล้วนะว่าตอนเข้าเกมไปแกไม่ค่อยอยู่ใน map เลย แกไปอยู่ไหนล่ะ ผมก็อยู่ในดินสิครับ เป็นหมาจิ้งจอกอยู่ในดินเหรอ ใช่ครับ หมาจิ้งจอกบ้านไหนอยู่ในดินวะเนี่ย ลูกพี่ไม่เคยเห็นหมาจอกอยู่ในดินเหรอครับ ไม่เห็นก็ต้องเคยเห็นเลยล่ะ โอเคเลย แล้วนายคิดยังไงกับการที่ หาห้องตั้งนานแล้วไม่เจอห้อง เจ้านายลองกดคนเดียวดูไหมครับ แต่ฉันอยากสุ่มเจอคนนะเด็ก สุ่มเจอก็ไม่มีใครคุยด้วยแล้ว หัวหน้าจะ สุ่มไปหา ป๊าป๊าหมาม้าเลยครับ แล้ว นี่ทำไมถึงเป็นคนที่ ก้าวร้าวกับเจ้านายอย่างนี้ฮะ คนให้กับข้าวกับน้ำก็ฉันไม่ใช่ด้วยไง ไม่ใช่ครับ เอาจริงนะ คือทั้งคลิปเนี่ย เราจะไม่ได้อัดตอนยิงปืน แต่ว่าจะได้อัดตอนคุยกันทั้งเกมใช่ไหม ฮะ ไม่รู้ครับ รู้อะไรบ้างในชีวิตเนี่ย ไม่รู้ครับ เอาไปโผดดีไหม ก็ดีนะครับ ฮะ ผมได้สำรวจแถวเพื่อนบ้านของ ลูกพี่แล้วอะ คือสรุปจะลูกพี่เจ้านายหรือหัวหน้า เอาไง เอาไงก็ได้เรื่องผมครับ มันยังไม่มีอะไรตายตัว อย่ามาทำเป็นสั่งนู่นสั่งนี่ เจอห้องแล้วว่ะ มีคนอยู่รีบเก็บปืนเลยครับ ผมเลยเพื่อน เพื่อนคุยกับเราหน่อยสิ ฮัลโหล อุ้ย นายมีปืนแล้วนี่ แต่เรายังไม่มีเลยวะ หืม อุ้ย อะไรอ่ะ
เปิด
หืมลืมเปิดไมค์เหรอ นายคุยกับเรา <laughs> นายได้คุยกับเราหรือเปล่า คุยอยู่ใช่ไหมเออ เราถามว่านายเล่นเกมนี้มานานหรือยัง คือแบบคราวก่อนที่เราเล่นน่ะเราไม่มีแบบว่า ไม่มีประสบการณ์เลยแล้วทำไมเรายิงไม่โดนสักดอกเลยวะเนี่ย เฮ้ยเราขอยิงนาย เราขอขโมย เออ ทำไมยิงไม่โดน
ในคน
นี่ไงเรายิงล้มแล้ว ซองเล็กซองใหญ่ ซองอะไรซองขนมปะ เออ
ไวโม
ทำไม ฮะไอวอลทำไมเราก็มีนี่ไงไอวอล เนี่ย
ไม่ตั้งเลย
เออตั้งเหมือนกัน อะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีคนมันมีคน มันตายช้ามาก เราไม่อยากเล่น เราอยากได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนเหรอ นายเจอคนหรือเปล่า
Resources here.
นายยิงใครอ่ะ อ๋อนี่ไง นายมองไม่เห็นมันได้ไงเนี่ย นายมองไม่เห็นได้ไงโธ่เอ้ย
Kill.
ว่าแต่นายมาเล่นอย่างนี้นายไม่ไปโรงเรียนเหรอ
วัด
อะไรนะ
เป็น
เอ้าเป็นพระเหรอเนี่ย นมัสการครับหลวงพี่ เนนไม่ไปบินเหรอ เนนมันอยู่ข้างหน้าเนน
Team Wipeout.
อีคิวซัง
ไม่ได้คิด คือมัน
เออ เฮ้ยขอหมวกขอหมวก เราขอหมวกได้ไหม เฮ้ย เขาเรียกว่าขโมยหมวก โอเค เฮ้ยเราอยากได้เฮ้ยนี่คน
Team Wipeout.
นายไม่เจอคนได้ไงเนี่ย ฮะ นายวิ่ง นายวิ่งผ่านมันไปเลยอุ้ยมีคนชักกระสุนใกล้หูมาก ใครวะเพื่อน เฮ้ยมีหมวกสามเหมือนกันเลย อุ้ย ไข่อีกแล้ว ไข่เขายิงกันอะอุ้ยนี่ไง เฮ้ยเรามี airdrop ไปดู airdrop กันเถอะ
ไอ้ดอก
นี่ airdrop อยู่นี่ มาเอามาเอา
มีของอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลย ไม่มีของอะไรเลย
Resources here.
ไม่มีไม่มี ของไปไหนไม่รู้ เดินตามหาไมนิน เฮ้ยมันมี airdrop อยู่ข้างหลังเราอีกแล้วดูดิ เราร่ำรวยจัดเลย ทำไมตานี้เราร่ำรวยขนาดนี้ อุ้ยมีกอช่าด้วย นายเล่นหรือเปล่ากอช่า
Resources here.
เฮ้ยมันมีคนหรือเปล่าใช่คนปะไม่รู้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยว นายไปบินวันไหน นายไปบินวันไหน ไม่ตอบด้วย อุ้ย มันทำอะไรได้
มันจะสุ่มของ
มันจะสุ่มของ
Resources here.
แต่เหมือนจะเกลือนะอันนี้
เนี่ย
มันเกลือดี อุ้ยนี่ไง นี่ไง
Team Wipeout.
อือ
เยอะนะ
หืม
เนี่ย
อือหือ เอ้ามันมีคน
คืนนี้มันแรงนะ
เหรอ ใช่เหรอกด ย่องจะแรงอ่ะ
Resources here.
อ๋อมันชื่อปืนอะไรเหรอ โอเคไป ตั้งชื่อว่าปืนย่องแรงแล้วกัน ปืนย่องแรงเอาวะ ชื่อปืนย่องแรง อุ้ยปืนย่องแรงเอาว่ะ นายฆ่าอยู่คนเดียวเลย อะไรวะนะยิงไม่โดนสักดอก
Team Wipeout.
โดนแล้ว เอาตายแล้วเหรอ อะไรวะ มันตายแล้วมันตายแล้วไปซ้ำศพเลย เฮ้ยยังมีคนด้วยว่ะ ไกลๆนู่นอีกมี โอ้โห เก็บเรียบ ยังไม่ทันได้ยิงสักดอกเลยเราอะ ทำไมนายเก่งขนาดนี้ โอ้โหยืนฮิวบนหินซะด้วย วงดูดแล้ววงดูดแล้ว กลับมาก่อนไหม ห่วงของอะไรขนาดนั้น เฮ้ยตรงนี้มีรถแดง
Capture the defense airdrop.
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า ไหนวะอ๋อโอเคเจอละ เฮ้ยกระตุก
Resources here.
เฮ้ยมันเอา โอเค สวยครับ เฮ้ย นู่นอีก 10 damage ก็ตาย ไม่หิวกันหรือไงเนี่ย คนพวกนี้
แดง เรากินแดง
เอ่ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผม
เห็นแล้ว แต่ว่าเรายิงไป3ตัวนายไม่เห็นเลย
มันไม่เจ็บ
มันเจ็บ โอ้โห กระสุนจะหมดแล้วอะเราต้องฟาร์มกระสุนก่อน
62
Wipeout.
กระสุนหมดแล้วอะ
Resources here.
กระสุนหมด หมดตัว อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวใครยิงปืนระเบิดอะ โอเค
Wipeout.
เฮ้ย เอาว่ะ เก็บหมดตี้
จบด้วย
เฮ้ย เหลือ4คน เฮ้ย นู่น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  อยู่นู่น อยู่นู่น ไกลๆนู่น
Wipeout.
ตรงนู้นอีก อ้าว ไปไหนวะ เห็นแวบๆ อ้าว ตายแล้ว อุ้ย ปืนระเบิด อ่ะ อะไรอ่ะ จบแล้ว เออ จบเฉยเลย
ได้แต้มเยอะอยู่
เฮ้ย เราโกหนึ่งแล้วว่า นายว่าไงอ่ะ
โอหนึ่งนะ
โอเค แล้วนายบิณฑบาตเมื่อไหร่อ่ะ นายบิณฑบาตเมื่อไหร่ ไม่รู้ โอเค